ว้าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Rotwood นะครับเกมที่เป็นเกมเดียวกันกับค่ายเดียวกันกับ Don't Starve นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเห็นตัวอย่างแล้วมันน่าเล่นมากเกมนี้มาเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเป็นเกมแนวอะไรเราไปเราไปพูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวกด play เลยอันนี้ผมได้มาทดสอบเล่นก่อนนะครับมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับเกี่ยวกับคุณปู่แต่ว่าเนื้อเรื่องนี้ผม skip ดีกว่าผมว่าเผื่อแบบมีคนอยากรู้เนื้อเรื่องไงเปล่าหรอกจริงๆมันแปลไม่ออกมันก็เลยอยาก skip โอ้เราสามารถเลือกตัวละครได้หลากหลายตัวเลยนะครับผมสามารถ secret นักผจญภัยได้มี orc มี merfolk มีเผ่าขนฟูเล่นเป็น orc ด้วย orc orc เหมือนจะแต่งตัวอะไรไม่ได้นะครับเมื่อกี้แล้วเรามาดูปุ่มที่ว่ามีปุ่มอะไรบ้างปุ่มเดินนะครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วก็คนนี้คือ เอ็น พี ซี เอ่อวัดดี hunter เราเป็น hunter นะฮะคุยได้อะเราเลือกไปเออเราเลือกบทสนทนาได้ด้วยนะครับเหมือนว่าเขาจะให้เราไปสู้กับบอสหรืออะไรอย่างนะมีใครหายตัวไปอย่างนั้นหรือบาน่ากับฮามิสนะครับคนทำชุดเกราะกับเอ่อคนตีเหล็กนะฮะแล้วเอ่อฉันต้องทำอะไรอ่ะเอาล่ะการสนทนาครั้งนี้มันไม่มีเวลาแล้วเราต้องไปได้แล้วไปเออนี่คือ map โอ้โหมีแผนที่แผนที่โอ้โหไกลถึงนี่เลยเหรอ ไกลมากเลยนะเนี่ยแล้วคือโหลด map ทีก็จะแบบว่าเหมือนเกมมันจะค้างหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่รู้ปุ่มสู้เลยคลิกน่าจะคลิกนะอ๋อเฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะเราไม่ตีน้องได้ไหม น้องกิ้งใส่ด้วย ทุบอะละเหมือนน้องจะกิ้งโจมตีเราเราต้องทุบน้องจากด้านหลังเอาทุบผิดทาง <laughs> เฮ้ยมันน่ารักอะไม่อยากตีเลยอืมตีตีทั้งหน่อยแล้วกันทุบอืม อันนี้คือม่วงๆนี่เขาเลือดน้องเหรอเก็บได้ไหม มันจะเก็บได้นะมันมีเศษอะไรกันเออ อย่ากิ้งใส่ผมเอาทุบผิดทางแล้วทุบ อืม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 ทุบมาอีกแล้วอืมอืมอืม combo combo ไอ้น้องกระโดดหลบ ดักโซไอ้น้อง ฮึบตบตบตบเรียบร้อยตายหมดเฮ้ยเฮ้ยเก็บของ อันนี้ก็ไอ้ม่วงๆนี่เหมือนจะเป็นเงินนะเงินในเกมนี้นะอ่ามีทางไปต่อข้างบนครับมีตัวใหม่ด้วยตัวนี้โจมตีเราไหมตีทุกตัวเฮ้ยน้องจะยิงอะไรใส่เปล่าโดดหลบโดดหลบโดดหลบใจเย็นน้องยิงเป็นเส้นตรงน้องจามด้วยน้องอย่าทำพี่อย่างนี้พี่ไม่ชอบ ตายยังอืมกระโดดหลบสองตัวนี้ ทุบไปดิตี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 คลิกค้างได้ไหม คลิกค้างไม่ได้ต้องคลิกย้ำๆว่ะทุบอืมตีตีทุบกว้างมาก ทุบมานี่ไปไหน ทุบไปดิ ทุบไปดิอ้าวทุบไม่โดนอีกอืมเรียบร้อยหัวแตก นี่ได้โบนัสด้วยเอาละฮะมีทางไปต่อข้างล่างครับไปต่อเลยแผนที่โอ้แล้วต้องเปิดแผนที่ทุกครั้งที่ไปต่อนี่มันรู้สึกเสียเวลานะมันขาดความต่อเนื่องนะอันนี้คือมันเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะครับเอออันนี้คือระเบิด ระเบิดนะ อืมระเบิดต่อเนื่องล่อมาอาจจะมีชุดอื่นมาเดี๋ยวเราลองทุบชุดนี้ทิ้งเราจะได้ใช้ระเบิดคุ้มๆหมดหรือยังยังไงมาแล้วเดี๋ยวก็ระเบิดละสามสองหนึ่งกระโดดหลบตายหมดโอ้มาอีก น้องจามด้วยอืมทุบทุบน่ารักนะมอนมันน่ารักอะไม่อยากตีโอ้ยโดน damage ไปแล้วหนึ่งทีครับน้องตีเจ็บมากโอ้ยสองทีเก้าสิบ damage เลยกระโดดหลบหลบไม่พ้นเลยอุ้ยมีขีดเลือดเราจะมีขีดบอกด้วยมันคืออะไรโอ้ยเลือดต่ำกว่าครึ่งแล้วนะตอนนี้ ชูกระโดดหลบอืม ทุบไปหนึ่งทีตัวนี้ใกล้ตายแล้วเนี่ยตัวกระพริบใช่ไหมอืมเรียบร้อยมานี่สิหนุ่มอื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 ม อืมอ้าว คริสตัลอะไรสักอย่างครับเอ่อคลิกเพื่อเลือกพลังโอ้มันจะอัปเกรดพลังได้ครับ เลือกระหว่างอะไรอะ่ะเมื่อเราเปิดเริ่มเริ่มเริ่มด่านมาเนี่ยเราจะได้รับ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามสิบวิเว้ยแล้วก็อันนี้คือ potion เมื่อดื่ม potion จะได้เกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเออเอาตีแรงดีกว่าผมเป็นคนชอบชอบตีแรงนะเออเลือกพลังมาเลย อืมเน้นแรงไว้ก่อนไอ้น้องไปเลย แล้วก็มีแผนที่ขึ้นมาครับรู้สึกรู้สึกมันขัดขัดนะเออตรงนี้เหมือนจะมีพลังอะไรด้วยกดกด shift อ๋อกด shift ได้ด้วยเหรอตอนนี้เรามี buff อยู่ครับเราต้อง shift ใช้ให้คุ้มตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ โหตีแรงมากตีสามทีตายตัวนี้เหมือนจะไม่ทำร้ายเราหรือยังไงไม่รู้อะน้องเดินช้ามากเลยอะทุบไปดิขอพลังจะหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมถึงสามสิบวิยัง ตัวข้างหลังมาแล้วทุบไปดิ แรงมากเอ้าโหผ่านเร็วมากเลยพอมีพลังแล้วอะไหนดูที่มีพลังอะไรบ้างเอ่อ โจมตีครั้งแรกใส่ศัตรูที่มีเลือดเต็มนะฮะจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีของคุณจะไม่ผลักศัตรูให้กระเด็นแล้วอ๋อก็ก็คือทำให้เราโจมตีได้ต่อเนื่องมากขึ้นปะเอาตีแรงดีกว่าตีแรงไปก่อนเราไปให้สุดฮะไปให้สุดแล้วหยุดที่ตายไง <laughs> เฮ้ยเหมือนอะไรอะร้านขายของเออมีเป็นรูปขวดยานะเมื่อกี้ เฮ้ยแวะร้านเกมแนว roguelite นี่ผมโคตรชอบเลยว่ะเราคุยปะต้องคุยเนาะเออสวัสดีฮะคุณลุงคุณลุงมีอะไรขายบ้างครับเออขายขายยาแต่ว่ายาเรายังไม่ได้ใช้เลยสักขวดอะโทษทีครับลุงแล้วคนนี้ขายอะไรอะอ๋อบาน่าคนนี้หรือเปล่าคนที่เขาตามหา มีบทสนทนาที่แบบว่าน่าสนใจมากครับผมอยากให้มีแปลไทยนะผมว่าผมจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับคือผม คือผมแปลผมแปลเองอะผมแปลเข้าใจเว้ยแต่ว่าถ้าผมแปลเป็นคำพูดให้ท่านผู้ชมผมผมจะเอ่อไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับทางข้างบนเป็นรูปอะไรอะเป็นรูปคริสตัลนะครับกับเป็นรูปอันนี้ ลองเราไปคริสตัลดีกว่าคริสตัลน่าจะเป็นอัปเกรดพลังป่ะแล้วก็อันนั้นคือเงิน ไปเลยไอ้น้องแต่มันไกลแค่ไหนนะ แต่เกมมันก็แรกๆมันก็อาจจะแบบเล่นง่ายๆนะฮะอุ้ยหลังๆอาจจะยากนะฮะแถมมันเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะคือแบบว่าถ้ายิ่งมีเพื่อนก็อาจจะยิ่งยากนะฮะ อุ้ยเอาหัวลากไม้อะไรเนี่ยอืมอืมอืมทุบไปดิ ทุบไปดิทุบไม่โดนด้วยอืมอืมอืมอุ้ยอุ้ยอืมกิน potion กิน potion แป๊บเจ็บมาก โอ้สดชื่น ทุบด้วยค้อนนี่คือท่าเราเหรอทุบ อะไรของพวกเองทุบไปดิทุบไปดิทุบไปดิ ทุบทุบด้วยค้อนอืมอืมอืมเขาบอกว่าเราตีครั้งแรกมันจะ damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้ท่าแรงๆเลยอืมป้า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  เสียบเข้าไปโดดหลบไปดิโอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวนี้ตีแรงอ่ะ อืมอืมอืมโอ้ยกัดตูดด้วยอืมอืมอืมทุบไปดิทุบ ทุบทุบทุบ โอเคฮะเราได้พลังใหม่ด้วยอืมเจ็บนิดหน่อย potion เรา มีขวดเดียวติดตัวแล้วเลือดเราเหลือเท่านี้นะ อันนี้คืออะไรอ่ะเมื่อ dodge จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่ด้วย Quick Light Quick Light คืออะไรอ่ะมันจะเป็นสถานะอะไรอย่างนะเมื่อคุณ Quick Light จะฮิวเลือดเหมือนจะเป็นการโดดหลบปะนี่ไงมันบอกอยู่อ่ะอ๋อเมื่อแบบเราตีโดนตีแล้วกระเด็นแล้วเรากดกดกลิ้งเนี่ยมันจะถือว่าเป็นการ Quick Light นะครับแปลว่าเป็นการกลิ้งกลับตัวมาแบบกระเด็นขึ้นฟ้าปุ๊บแล้วก็ลงพื้นกลิ้งกลิ้งหลบมาให้ทันอย่างเงี้ยเหรอแต่ว่าเราไม่ค่อยได้โดนโจมตีจนกระเด็นนะเราเอากลิ้งแล้วเพิ่มความเร็วดีกว่าแล้วจะได้หลบได้ง่ายอ่าอัปเกรดพลังไปเด้ แล้วนี่เลือดเราเหลือน้อยมากฮะเราอาจจะไปไม่ถึงด่านสุดท้ายนะ โอ้ลงมาข้างล่างแล้วฮะ นั่นมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาวางกับดักอะไรด้วยทุบไปดิอืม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 โดดหลบโอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งเร็วด้วยเป็นไง อืมเหมือนจะเป็น mini boss นะอืมอืมตายแล้วโดดหลบไปหนึ่งทีไอหมอนี่มันเกินไปแล้วอืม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  ตายยัง ไม่ตายอย่างนั้นเหรอโดดหลบไปดิ หนีเปล่าเข้ามาดิทุบไปเลยเนี่ย ทุบ อืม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  น้องโดนกับดักพวกเดียวกันเว้ยเมื่อกี้ทุบไปดิอุ้ยโอ้โหตีแรงมากโดดหลบเฮ้ยทุบไปดิครี่แตกเรียบร้อยผ่านด่านรอดเว้ยนึกว่าจะตายซะแล้วอันนี้คืออะไรกับดักอะไรสักอย่างวะด่านต่อไปเป็นอะไรเป็นรูปมือด้วยเหมือนจะเป็นบอสนะแต่เราเจ็บมากเลยอะ <laughs> เราจะตายแล้วอะเป็นรูปมือผมว่าเป็นบอสแน่ๆเลยผมว่าเราไม่รอดแน่ๆเลย อือหือเป็นผู้ใช้ค้อนเฮ้ยโดดหลบไปหนึ่งที โหเอาลูกน้องก่อนเลยเดี๋ยวมันมาขัดขวางการโจมตีอะไรวิ่งใส่ด้วยโดดหลบไปดิโดดหลบไปดิโอ้โหติดติดติดกิ้งหลบไปได้กิ้งทะลุไม่ได้ทุบโดดหลบระเบิดใส่บอสเลย เฮ้ยอือแรงมาก อุ้ยโดดหลบ ตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้มันน่ารำคาญอืม อุ้ย อืมทุบไปโดนอึ๊บตีพวกกันเดียวกันเองด้วยเป็นไงอืมอืมอืม อืมโดดหลบโดดหลบโอ้โหโคตรเสียวสยองขวัญมาก โดดหลบไปหนึ่งทีอุ้ยผมไม่อยากจะโดน damage เลยผมว่าโดนทีเดียวผมตายแน่ๆเลยว่ะ ชิบหายละเอาตัวนี้ก่อนเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโดดหลบไปหนึ่งทีการวุ่นวายสุดๆตอนนี้ฮึบ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดหลบไปหนึ่งทีน้องกิ้ง Dark Souls player น้องเฮ้ยเอ้ย เสียวมากเมื่อกี้เข้ามาดิไอตัวนี้ไม่ตายแล้วทีป่ะ ฮึบอืมหัวเกือบแตกอืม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  โอ้ โห เต็มเต็ม โอ้เป็นเกมนี้เป็นแนว roguelite ครับคือเราตายเกิดมาเล่นใหม่ได้นะอันเนี้ยแต่ว่าเหมือนเราจะต้องเสีย buff ทุกอย่างที่เราเคยได้นะครับแล้วก็กลับไปที่เมือง มีฮอมารับมีฮอมารับเรียกได้ว่าไม่ได้เล่นเกมแนวนี้นานนะครับทำให้แบบว่าเอออาจจะกากไปหน่อยนะครับ <laughs> อ๋อนี่นี่ไงคนนี้บ้าบาน่าบะเบอร์หน้าที่เราไปเจอแล้วก็อีกคนนึงนะครับเหมือนถ้าเราชนะบอสตอนนั้นได้เราจะเจออีกคนนึงนะที่เออฉันตายได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้เออฉันนึกว่าฉันตายไปแล้วนะเมื่อกี้ ขอบคุณที่คนนี้ไปช่วยเรามานะครับเนี่ยเขานั่งฮอไปช่วยเราเมื่อกี้เห็นไหมไอ้ไอ้เครื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้เรา warp ได้ด้วยเหรอ warp แบบเปลี่ยนเมืองนะเปลี่ยนดันใช่ไหมแต่ว่าเราต้องจบดันนี้ก่อนแน่ๆเลยอ่ะอืมอืมอืม ทุบไปดิ ถ้า shift นี่ทำอะไรได้วะอู้มันชาร์จด้วยอุ้ยอืมอุ้ยติดขี้เฮ้ยได้อาวุธใหม่ what the fuck แล้วฉันจะใช้อาวุธนี้ยังไงวะเพื่อนมันนายไม่เคยใช้หอกหรือไงเนี่ยฮะมันนายก็แค่เอาหอกจ้วงศัตรูอะเข้าใจว่ามันยากตรงไหนเนี่ยนายลองเอาไปเสียบกับหุ่นนั่นดูดิ เออมันอาจจะเป็นการโจมตีที่ไม่เหมือนกับค้อนนะเว้ย ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่ทำร้ายจิตใจขนาดนั้นฉันจะลองดูนะเพื่อนนะเฮ้ยหอกเว้ยแทงแทงแทงโอ้โหกีฬาในร่มก้มแทงไอ้น้องสนุกเกอร์ไงตรึกโคตรเท่ไหนใช้ skill ดิก็ไม่เห็นมีอะไรเลย shift และคลิกอ๋อต้อง shift และคลิกเว้ยฮึบเฮ้ยเมื่อกี้เหมือน เหมือนเรากระโดดแทงนะเมื่อกี้อุ้ยโคตรเท่เฮ้ย หมุนตัวโหเท่กว่าเยอะเลยอ่ะเอ่อผมจะเริ่มเล่นใหม่อ่ะเริ่มตรงไหนครับหรือว่าต้อง ขี่เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปวะ อ่ะไปเลยอืมเอานี่ไงไปดิ โอ้โหเปิดมาให้เลือก skill เลยครับมีอะไรบ้างเมื่อคุณหลบการโจมตีได้จะสุ่ม drop ระเบิดปะจะจะมีระเบิดตกลงมาแบบสุ่มนะครับอันนี้เมื่อฆ่าศัตรูได้จะ stack of arrow อ๋อเมื่อสังหารศัตรูเราจะได้ buff damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยแบบ stack นะฮะเออเอาระเบิดหรือเอาอะไรเดี๋ยวระเบิดดิมันศิลปะไงศิลปะคือระเบิดอะไม่เคยได้ยินดิศิลปะคือระเบิดมาแล้วตื่นเต้นจังเลยอะได้ใช้อาวุธใหม่ด้วยไม้อะไรเนี่ยสมชื่อกับ Rotwood จริงๆ frame rate ตกแปลกๆนะอุ้ยเราผลักศัตรู stun ได้ด้วยเมื่อกี้ Rotwood แปลว่าไม้เน่านะไม้ผุอะไรพวกนี้นะกระโดดแทงจึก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 อุ้ย อุ้ย stun โอ้โห combo เมื่อกี้โคตรเท่อืมโอ้โหผลักศัตรูออกแล้วก็แทงโอ้โหอย่างแรงอะครับนี่ไงโอ้โหแล้วกิ้งแล้วจะอ๋อมันเป็นระเบิดบักเขียบนั่นสินะมาเลยน้องช้างน้อยเสียบนี่ผลักออกแทงจิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้ม จิ้มแทงแทงแทงผลักออกกระโดดหลบแทงกระโดดหลบมันมี cooldown ด้วยนะไม่รู้ cooldown กี่วิ cooldown สิบวิฮะกระโดดหลบมีระเบิดออกมาแล้วอ่าแล้วก็จิ้มไปดิ จิ้ม เป่าอะไรน้องน้องเป่าอะไรเมื่อกี้น่ารักมากเลยอะเป่าเป่าจินจง เสียบเรียบร้อยตายหมดไปต่อไปต่อแบบไม่รอเหมือนเขาอาจจะอาจจะให้เราพักนะแบบว่าด่านหลังๆมันอาจจะสู้นานก็ได้แต่แบบมันก็เลยต้องมีแผนที่ให้เราแบบดูเหมือนพักเอาไปพักเหนื่อยผลักออกผลักผิดทางเหมือนว่าทางที่เราตีมันจะหันไปตามเมาส์นะไม่ใช่ทางทางของคีย์บอร์ดเนี่ยสมมติว่าผมเดินไปทางซ้ายแล้วตัวละครจะหันหน้าไปตามเมาส์เห็นไหมซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโคตรเท่อืมอืมฮึบโอ้ยหลบไม่เคยพ้นเลยอืม ไม่ถนัดกับการที่มันหันหน้าไปทางเมาส์เลยจริงๆนะรู้สึกไม่ชินระเบิด ศิลปะคือระเบิด ตายหมด ได้พลังใหม่ด้วยขอพลังเกี่ยวกับการเพิ่มเลือดได้ไหมอันนี้คืออะไรเอ่ยเมื่อคุณถูกโจมตีจะทำ damage ความเสียหายกลับคืนศัตรูสองร้อยห้าสิบ damage นะครับเอ่อไม่ไม่โอเคนะเอานี้ดีกว่าเมื่อโจมตีศัตรูจนล้มเนี่ยศัตรูจะมีโอกาสติด critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก่อนไปเราโซยาก่อนเผื่อเจอร้านค้า กินยาก่อนตัวไหนวะกด คิว อืมเลือดเต็มไหมน้องต่อไปจะได้ buff ด้วย เสียบแทงอืมหมุนตัวอย่างเท่อะครับเฮ้ยแทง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 เสียบ แทงแทงแทงเสียบอ้าวผลักออกผลักออก เสียบกระโดดหลบอืมผลักออกเสียบอืมแทงแทงเสียบเสียบจิ้มจิ้ม ถ้าผลักนี่ก็ โกงเหมือนกันนะ stun ศัตรูได้อะแต่ไม่น่า stun บอสได้นะ อันนี้เมื่อเรากลิ้งจะได้ความเร็วการเคลื่อนที่กับเมื่อคุณฆ่าศัตรูได้จะได้รับความเร็วการเคลื่อนที่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวิ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอไปดิรออะไรอ่ะ กิ้งมันแค่สี่สิบนะเว้ยแต่ค่าเนี่ยมันได้เจ็ดสิบห้าเลยนะ ไปต่อฮะ เดี๋ยวไม่เจอร้านเออเจอร้านค้าแล้วนี่หว่าร้านค้าก็จะมีคุณลุงขายยาครับน่าจะขายแค่ยาตอนนี้ไม่น่าจะมีอย่างอื่นขาย เออเติมยาให้หน่อยครับลุงเติมได้แค่ขวดเดียวนะเหมือนว่าเราต้องอัปเกรดเพื่อเพิ่มได้หลายขวดนะผมคิดว่านะเออร้านค้าก็ไม่น่ามีอะไรครับไปต่อ โอ้ต่อไปได้รับ buff อีกแล้วบางด่านมันจะมีทางแยกด้วยเว้ยแต่ว่าบางด่านก็ไม่มีนะครับอืมเสียบ นี่พวกติดพวกติดตัวอย่างงี้มัน stun ไม่ได้ครับฆ่าศัตรูได้วิ่งเร็วมากเมื่อกี้เห็นไหมอืมวิ่งเร็วอืมมาดิ แทงจิ้ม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 กระโดดหลบ แทงอ่ะ อุ้ยโอ้โหลายมากเหมือนลากไม้เลยนะกิ้ง โอ้ยกิ้งกิ้งแล้วมันติดอะเซ็งมากเลยอยากให้กิ้งแล้วมันทะลุเหมือนเกมอื่นๆยัง ระเบิดเข้ามาไอ้น้องแทงอ้าวทำไมไม่แทงวะเมื่อกี้ แทงกระโดดหลบเฮ้ยชุบเรียบร้อยครับแค่ให้มันระเบิดแล้วก็ชนะแล้วอันนี้คือโอ้โหได้รับความเร็วเกินขึ้นที่แบบมาตรฐานเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เมื่อคุณจบรอบเนี่ยจะได้อะไรอะได้เงินเพิ่มขึ้นปะตามฮิตตามเอ่อ high hit score stack หมายถึงว่าถ้าเรา combo ได้เยอะเนี่ยก็จะได้เงินเยอะนะแต่ว่าผมไม่ถนัด combo อะผมเอาวิ่งเร็วดีกว่า ผมไม่ใช่สาย combo ครับผมเน้นแรงผมเป็นคนชอบอะไรที่มันแรงๆ ไปต่ออืมเหมือนใกล้จะเจอบอสครับอีกสักสองด่านปะจำไม่ผิดเจอตัวนี้ละใกล้เจอบอสแล้วเนี่ยน่าจะต่อไปบอสเลยปะ อุ้ยอุ้ยตีสวนถ้าดันตีสวนไอ้ไอ้น้องอุ้ยตีด้านข้างเว้ย ผลักออกไปโอ้โหโดนขวดจะได้โอ้ยเจ็บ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  ขอกินยาก่อนต้องกดค้างด้วยอืมอุ้ยอืมแทงเข้ามาเลยไอ้น้องฮึบกระโดดหลบ ฟัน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  แทงมันก็คือการแทงทั้งหมดแหละไม่มีการฟันเลยทั้งนั้นแหละเฮ้ยโดดหลบ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันน้องเป็น carry เฮ้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนี่เรากิ้งก็พออืมเรียบร้อยเสียบเสียบมาแบบไม่บอกไม่กล่าวด้วย อืมโดนแทงโดนต้นไม้อะไรไม่รู้ทิ่มครับ ผิดทางอีกแล้ว อืม น้องจามใส่ผมทำไมครับ เดี๋ยวตีระเบิดด้วยระเบิดนี้โดนเราได้ไหมยังไม่เคยโดนเลยแต่ไม่ลองดีกว่านะ <laughs> ยาหมดแล้วเดี๋ยวตาย ไอ้บ้าถึงบอสแล้วยังโอ้ยบอสแล้วแล้วยาก็ใช้ไปแล้วด้วย มาแล้วไอ้บอสผู้ใช้ลูกตุ้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระโดดหลบไปดิ เสียบโดดหลบเสียบ อุ้ยกิ้งหลบตรงนี้มีระเบิดนะตรงนี้มีระเบิดเข้าไปเลยไอ้บอสเข้าไปเลยโดนหมดน่ะ โดนหมดไม่สนลูกใครตายหมดตรงนี้ก็มีระเบิดอุ้ย อุ้ยโดดหลบไปโดดหลบไปตรงนี้คืออะไรอะระเบิดนะเอ้ยชุบอืมกลับระเบิดฮะนี่ก็ระเบิดเหมือนกัน เราเล่นสายแบบสายกลยุทธ์กลยุทธ์เบาไอ้น้อง อืมโดนลูกน้องไปตายหมดเสียบ ผลักออก เสียบแทงกระโดดหลบอืมเรียบร้อยตีลูกน้องตัวเองไปดิตีนี้ด้วยรำคาญมากเลยอุ้ยโอ้โหตีหลังผมเจ็บมากๆโอ้โหดูเลือดผมดิ ให้ตายสิพี่น้อง อย่าทุบพี่ ผมไม่ชอบอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตีอย่างไกลเลยเสียบ โดดหลบตัวนี้มีระเบิดนะ ฮึบ บอสตีเองด้วยเอาไปเลยเอาไป อืมตายไหมเรียบร้อยครับเหลือตัวหนึ่งพอดีเลยฮึบอย่าตายตัวนี้ก็พอตายตัวนี้นี่คือฮาเลยนะพี่โหน่งอ่ะเอาฮาจริงเรียบร้อยครับเราเกือบตายเหงื่อตกเลยเห็นไหม <laughs> โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน Secret Summon กับ Shield Power นะเลือกอย่างหนึ่งเหรอ Summon Power คืออะไรมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงฮะใช่ไหม เมื่อคุณดอสจะเอ่อ summon ประตูมิติสองด้านออกมานะครับเอ่อจะดีอ่ะแล้วก็คืออันนี้ minion นะเปลี่ยนอันได้ไหมอ้าวอุ้ยผมกดไม่เลือกพลังแล้วมันได้เงินแทนอ่ะชิบหายแล้ว กด อี เอส ซี อ่ะเมื่อกี้ผมกด อี เอส ซี นะจะไปเลือกอีกอันนึงอ่ะแต่แต่ไม่เป็นไรครับด่านต่อไปเลยอ่ะไม่คิดไม่กะให้ฮิวหน่อยเหรอต่อไปเหมือนเป็นรูปก้อนหินนะครับโอ้โหยังเยอะไม่เป็นไรมีระเบิดด้วยด่านลูกก้อนหินคือด่านระเบิดอ่ะโอ้ โดนระเบิดกันทั่วหน้าไปเลยน้องนั่นแหละสวยเอาตัวนี้ก่อนน้องตัวนี้น่ารักอะผมชอบมากเลยอะน้องจามด้วยอ๋อกิ้งหลบไปแล้วระเบิด อู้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 โหโดนทีเดียวคือตัวเย่เลยนะตอนเนี้ย เสียบ ผลักออกอืม แทงแทง หลบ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  ผลักออกแล้วก็แทงเสียบ เรียบร้อยโอ้โหยังมีอีกอ่ะอืมแทงโดดหลบเยอะเหลือเกินไม่เป็นไรครับตรงนี้มีระเบิดฮะ ตรงนี้มีระเบิดฮะอุ้ยเอ้าโห โดนน้องตัวแดงๆจามใส่ตายเลยเรียบร้อยเลย level up ด้วยสนุกนะเกมเนี้ยเก็บของไปได้อะไรไหมกลับไปที่เมืองครับมารับศพผมหน่อย <laughs> คือเล่นได้สี่คนเลยนะเกมเนี้ยแต่ว่า ไอ้ทดสอบนี้มันเล่นกับเพื่อนได้หรือยังนะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Rotwood นะครับผมหรือเกมไม้ผุไม้เน่าไม้พังนะฮะเกมนี้เป็นเกมแนวเอ่อ roguelite dungeon นะครับเกมแนว roguelite นี่ประมาณว่าเออเป็นเกมตายเกิดวนเวียนนะแล้วก็ลงไปเล่นใหม่ลงไปเล่นใหม่แล้วก็อัปเกรดตัวเราด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับเกมนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะใครชอบหรือไม่ชอบไงก็ฝากคอมเมนต์กดติดตามหน่อยนะเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรวู้ฮู้แทงแทง แทง ไปละบ๊ายบาย